Distant build a bitch now. I'm filled with thoughts and attitude. So if you need perfect, I'm not built for you.
เฮ้ยเหงาจังเลยอ่ะ นี่ ฉันไปนอนดีกว่า เว้ย เมื่อไหร่พาลินจะลุกสักทีนะ ฮึม
เฮ้ยบับเบิ้ลทำอะไรอยู่อะขอนั่งคอนสวี
นี่พาลิน เธอคิดว่าฉันดีไหมอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วเพราะนายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยนะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ พาลินมาตากฝนทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก มามาเข้าร่มดีกว่า เดี๋ยวไม่สบายนะ
ไม่เอาอะฉันอยากเล่นน้ำฝนนะ
สุดท้ายเธอก็ชวนฉันมาเล่นจนได้นะ แต่ก็สนุกดีนะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
เอาจริงนะพาลิน เธอคิดกับฉันยังไงหรอ
ถามอีกแล้วล่ะนายเนี่ย ก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยนะ อืม ไม่ต้องถามอีกแล้วสิ เฮ้ย ตกใจหมดเลยนายบ๊อบเบิ้ลนี่นายทำอะไรเนี่ย เฮ้ยมายืนข้างหลังฉันทำไม เดี๋ยวฉันมานะ ฉันไปทำขนมให้นายก่อน เออ จะเอาอะไรก็บอกฉันละเดี๋ยวฉันมาละ เออ ถ้านายอยากกินอะไรก็มาบอกฉันข้างล่างนะ นี่ทำอะไรนายบับเบิ้ล
เออ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเธอเลยเนี่ย เธอหันมาเองนะ เดี๋ยวก่อนสิพาลิน ฉันขอทำด้วย อืม เหงาจังเลยอ่ะ นี่กินฮอทดอกดีกว่า น่าจะอร่อยเนี่ย ทำสุดฝีมือเลย ถ้าพาลินมากินด้วยก็คงจะดีเนี่ย อืม อร่อยจัง
นี่ไงไอ้บ๊อบโบ้เจอแล้วมันอยู่ตรงนั้นนั่นเอง ฮึเสร็จฉันละ อืม
อ้อ
นี่แกมาอยู่ในโลกมนุษย์อย่างนั้นเหรอ
นี่ไงไอเดียวฉันเจอแกแล้ว ฉันจะลักพาส่งนายท่านเดี๋ยวนี้มาอยู่ทำไมในโลกมนุษย์ อืม สงสัยนะสงสัยแกมาอยู่ทำไมที่นี่ แกเป็นปีศาจฮะ
ดีมากเลยไอ้เครียดขอบใจแกนะที่จับมันมาได้ ฉันจะให้รางวัลแกกินเนื้อสักหนึ่งเดือนเลยเอาไหมล่ะ
ว้าวจริงเหรอครับเนื้ออะไรเหรอครับ
มีแต่เนื้อควายอะครับ เอาปะล่ะ ถ้าแกไม่กินแกก็ไม่ต้องเอานะ
โอ้ก็ได้ครับผมเอาก็ได้ แต่ว่าผมไม่อยากกินเนื้อกระปือครับมันเหนียว